สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชระ เพียรมั่นคง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในฐานะนักเรียนแกนนำที่ต้องรับผิดชอบงานหลายด้าน ผมมีการบริหารเวลาไม่ให้กระทบต่อผลการเรียน คือ แบ่งเวลาในการเรียนและการทำกิจกรรมต่างๆ ควรตั้งใจเรียนและเรียนให้เข้าใจตั้งแต่อยู่ในชั่วโมง จะได้มีเวลาทำการทำกิจกรรม และไม่กระทบต่อการเรียน จะได้ทำกิจกรรมได้ควบคู่กับการเรียนไปด้วย จะทำให้เราเป็นแกนนำที่ดี ผมมีวิธีการทำงานกับเพื่อนๆ ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย พร้อมทั้งสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่ทำให้เกิดความรัก ความสามัคคีเพิ่มพูนขึ้น คือ ควรเลือกเพื่อนที่ตั้งใจทำงานและเข้ากับเพื่อนได้ ก่อนจะลงมือทำ ควรจะวางแผนก่อน คนก่อน แบ่งงานกันเป็นตำแหน่งระบายสี เขียน นำเสนอ หัวหน้าทีม และจัดสรรเวลาที่จะต้องส่งงานครู และควรฟังความคิดเห็นของแต่ละคนว่าดีหรือไม่ดี ควรสามัคคีกันเพื่อที่จะให้งานเสร็จได้เร็วและส่งทันเวลา ไม่เอาเปรียบกันและกัน ช่วยกันทำ ช่วยกันออกแบบ คนละไม้คนละมือ ช่วยกันทำและนำเสนอผลงานโดยแบ่งกันอ่าน คนละหัวข้อ คนละเรื่อง นำเสนอให้เข้าใจและสามัคคีกัน ผมมีผลงานเชิงประจักษ์ด้านการรณรงค์การทำกิจวัตรความดีให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาหรือชุมชน คือ รางวัลแชมป์ภาคใต้และภาคตะวันตก ระดับประถมศึกษา กิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาธรรมะออนไลน์ แฮปปี้แลนด์ แฮปปี้เอาท์ออนไลน์ ขอบคุณครับ